ฮัลโหลเธอกลับมาบ้านจ้ะวันนี้ก็ทำงานออกไปทำงานข้างนอก กลับมาถึงบ้านก็ห้าทุ่มแล้วจ้ะเธอก็ต้องบุกเซเว่นอีกแล้วจ้ะเธอ นี่ค่ะ มักกะโรนีเธอ ผัดกับซอสมะเขือเทศอร่อยมากเธอเป็นมักกะโรนีไก่นะจ๊ะเธอใส่พริกผัดน้ำมันของบ้านฉันจ้ะเธอชื่นใจมากอร่อยเลย เธอจ๋านี่ค่ะ อาหารมื้อนี้ ก็จะว่าไปก็มื้อแรกของวันนี้นะจ๊ะเธอ <laughs> เธอฉันหิวอะเธอ เนี่ยใส่พริก แล้วเธอดูพริกนี่อันที่ใส่กับอะไรเธอปะพริกผัดน้ำมันที่สูตรบ้านฉันนะพี่เลี้ยงฉันทำเป็นพริกเอาไปผัดกับน้ำมัน แต่ว่าเธอผัดแบบแห้งแล้วนี่คือข้าวผัดหมูแบบเกาหลีจ้ะเธอข้าวผัดหมูเกาหลีอร่อยมากเธอ ฉันก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ยของเซเว่นนะเธออร่อยดี เธอ อาม อืมชื่นใจ แล้วก็ซดด้วยนี่จะเธอ อะไรก็ตาม นี่เธอ นี่ค่ะ ต้มโค้งเธอ ต้มโค้งอร่อยมากน้ำซุปต้นต้มโค้งอ่ะเธอฉันพูดว่าต้นโค้ง <laughs> เธอต้มโค้ง เธอ ฉันชอบรสนี้ ฉันยังพูดคำเดิมแต่เธอ อร่อยดีเธอ ต้มโค้งนะจ๊ะเธอ เป็นแบบเธอไวไวควิกจ้ะเธอ อร่อยมากเธอเธอ นี่คือแบบอร่อยจริง ๆ เธอ ฉันพูดได้เลยว่าแบบ อือหือชื่นใจแบบสุดๆ เธอ ซดแล้วซดอีกเธอ อ่ะ ตามมาด้วย อันนี้เจ้า เธอ ในเซเว่นเจ้ามีข้าวเหนียวเจ้าข้าวเหนียวกับอันไส้อั่วเจ้า เธอข้าวเหนียวไส้อั่วเธออุ่นร้อนๆอร่อยมาก เธอฉันบอกเลยแบบ ไส้อั่วจ้ะเธอต้องสองชิ้นอ่ะสองตอนเจ้า นี่ข้าวเหนียวไส้อั่วเธอ อร่อยมากเธอ ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขามีขายนะ แล้วนี่ฉันก็ซื้อแหนมมากินด้วย แหนมมากินกับข้าวเหนียวจ้ะเธอ อร่อยมากอะเธอ แหนมจ้ะเธอ อือหือแหนมชื่นใจมาก แหนมของสอขอนแก่นเธอ อร่อยจริง ๆ เธออ่ะจบแล้วยังยังจ้ะเธอ กินไส้อั่วอีกจ้ะเธอ กับแหนมคู่กันจ้า เธอ อืมเธออร่อยจริง ๆ แล้วตามด้วยอะไรอ่ะข้าวเหนียวอีกแล้วจ้ะอุ้ยตาย <laughs> ชามชามเด้ง ชามเด้งเธอตามด้วยน้ำซุป เธอ ซุปนี่ชื่นใจที่สุดฉันบอกได้เลยนะเธอ กินซุปแล้วแบบ อร่อยมากแล้วตามด้วยนี่จ้ะเธอ นี่เธอ มักกะโรนี ผัดกับไก่แล้วมีไส้กรอกด้วยเธอเห็นปะ กับพริกบ้านฉันเธอคือที่สุดบอกเลยอร่อยมากเธอ คิดอะไรไม่ออกนะเธอกินตามฉันเลยจ้ะเธอจ้ะแล้วเจอกันจ้ะเธอ บ๊ายบาย